วันนี้จะพาทุกคนมากางมุ้งสปริงแล้วก็เก็บพับง่ายๆนะคะ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ส่วนใหญ่จะกางเป็นเนาะ แต่เวลาเก็บจะเก็บยุ่งยากนิดหนึ่งไม่รู้จะเก็บยังไงนะคะ ไอ้ค่ะ กางมุ้งสปริงง่ายมากเลยค่ะ พอเราปล่อยไอ้เชือกออกมันก็ดีดปึ้งไปเลยค่ะ แล้วเราก็มาจัดระเบียบนะคะ เอาหัวแหลมๆขึ้นข้างบนนะ มุ้งสปริงก็มีหลากหลายแบบนะจะเป็นสี่เหลี่ยมก็มีสามเหลี่ยมก็มีเนาะ อันนี้เป็นทรงทรงอะไรนะ ทรงแบบแสมสามเหลี่ยมนะคะ วิธีกางก็พอดีดปึ้งไปแล้วเราก็จัดระเบียบ ถ้าเราเอาฟูกหรือเอาเสื่อใส่ข้างในมันก็จะกางง่ายนะคะ ถ้ากางแบบเพียวๆอย่างนี้มันจะยุ่งยากนิดหน่อยนะคะ ก็จัดระเบียบก็เป็นมุ้งกันยุงได้เลยนะคะ เอาฟูกอะไรไปนอนได้เลย มาดูวิธีการพับเก็บนะคะ จับขอบด้านใดด้านหนึ่งก็ได้ค่ะ แล้วพับเข้าหากันนะคะ มันจะพับติดกันเป็นแบนๆเลยค่ะ มันจะเป็นทรงสามเหลี่ยมเลยนะคะ มุมไหนก็ได้ค่ะ เอามุมใดมุมหนึ่งก็เลือกเอานะคะ นี่ค่ะ มันจะออกมาตรงนี้นะคะ แล้วจัดระเบียบให้มันเท่าๆกันนะ เดี๋ยวเราก็จะมาบิดนะคะ วิธีบิดก็ไม่ยากนะคะ เพราะว่าขอบสปริงมันค่อนข้างจะอ่อนไม่ต้องกลัวมันหักเนาะ เพราะว่ามันเป็นพลาสติก ก็จะว่าอ่อนก็อ่อนจะว่าแข็งก็แข็งนะคะ เวลาเราตั้งฉากอะตั้งเป็นในรูปมุ้งแล้วมันก็ดูแข็งนะคะ แข็งแรงดีนะคะ แต่เวลาพับอะมันก็ไม่ไม่ไม่แข็งมากเท่าไหร่นะคะ เนี่ยพับครึ่งนะคะ จัดมุมให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็มาถึงขั้นตอนการบิดนะคะ ไม่ต้องกลัวหักนะคะ บิดไปด้านใดด้านหนึ่งก็ได้นะคะ พับมันเข้ามานะคะ อ่าพอมันงอแบบนี้ก็ใช้เข่าหรือศอกดันด้านใดด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็จัดระเบียบนิดหนึ่งนะคะ ม้วนเข้ามาพับปุ๊บนะคะ เอาสายนะสายที่ห้อยตองแต่งตองแต่ง <laughs> อันนั้นเขาเอาไว้เป็นที่รัดนะคะ รัดไม่ให้มันมันพองนะคะ เดี๋ยวเราก็เก็บใส่ถุงซิปนะคะ ง่ายๆนะ กางก็ง่ายเก็บก็ง่ายนะ ง่ายนิดเดียวนะคะ พกไปไหนมาไหนสบายมากค่ะ เนี่ยเรียบร้อยนะคะ ใส่ถุงไว้เหมือนเดิมนะคะนะคะ วิธีเก็บพับนะ เวลาเอาออกไปใช้ก็ดีดปึ้งนะคะ เวลาใช้เรียบร้อยแล้วก็ใส่ถุงพับไว้นะคะ เนี่ยไม่เกะกะง่ายๆเองนะคะ ช่วย